ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำบัคปั๊มรางรถไฟ ทั้ง 4 แบบนี้กันครับ ซึ่งก็ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนละเอียดเลยฮะวันนี้ สิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือทิศในการสร้างครับ ก็จะมีทิศ E ที่สามารถปั๊มได้กับทิศ เซาครับ ก็สามารถปั๊มได้ครับ ก็จะชื่อไทยก็ทิศใต้กับทิศตะวันออกครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนขั้นตอนการทำนั้นก็ทำตามผมได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็ วางบล็อกขึ้นมาเป็นนี้ครับ พยายามอย่าให้ติดพื้นครับ เพราะว่าสลามติดพื้นแล้วมันจะพักไม่ได้ครับ สลามมันก็จะติดกับบล็อกที่ อยู่ข้างล่างเราเนาะก็ประมาณนั้น เราวางบล็อก2บล็อกไปนี้ครับ แล้วก็วาง redstone นี้ครับ2อัน แล้วก็รีเวอร์แปะไว้ข้างหลังครับ แล้วก็ เอา piston slime ครับ อันนี้ผมลืมบอกเลย ก็คือต้องใช้ observer ตัวหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เพื่อให้มัน ไปกลับได้ครับประมาณนั้นแล้วก็ วาง slime แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ วาง observer อย่างนี้ครับให้หันหน้าเข้า slime ครับ หน้าบูนมันนะ แล้วก็หันตูดมาตรง redstone ตรงนี้ครับ พอเปิดใช้มันก็ใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็คือวงจร วน loop แหละ เวลาอยู่ก็เปิดรีเวอร์กลางไว้แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็สามารถวางรถไฟได้เลยครับ วางรางรถไฟที่เราต้องการปั๊มนะฮะ แล้วก็ทำการ ปิดแบบนี้มันก็จะปั๊มได้ครับ มันก็จะปั๊มได้แบบจำนวนมหาศาลแบบ infinity เลยครับ แบบไม่ต้องกลัวว่า รางรถไฟจะหมดกันได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ ไว้สำหรับการ ปั๊มรางรถไฟโดยเฉพาะครับ อันนี้บาร์ตัวนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ บายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ